พาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับเรือค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเรือรบหลวงนะคะ เรือรบหลวงลำแรกของประวัติศาสตร์จะเป็นเรืออะไรไปติดตามกันค่ะกับช่วงข่าวดังในอดีตค่ะ
เรือรบหลวงลำแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย คือเรือหลวงพระร่วง เรือนี้เกิดขึ้นจากข้าราชการและประชาชน ผู้มีความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่ หก ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องสร้างเรือรบไว้ เพื่อปกป้องราชอาณาจักรทางทะเล ซึ่งเรือหลวงพระร่วงประจำการเพื่อใช้ราชการกองทัพเรือตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ก็ปลดระวางประจำการ รวมเป็นเวลาถึง สามสิบเก้า ปี ในภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศทางทะเล ตามเจตนาในการซื้อเรือหลวงพระร่วงตั้งแต่ต้น นอกจากนี้เรือหลวงพระร่วงยังทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือรับพระศพกรมหลวงชุมพรกลับกรุงเทพ
นี่นะคะเป็นเรือหลวงนะคะเป็นเรือรบนะคะลำแรกนะคะแล้วก็เป็นเรือในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะก็ได้รู้จักกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ